ดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ อะโวคาโดนะคะ พันธุ์บัคคาเนียค่ะ บัคคาเนียนะคะ อะโวคาโดพันธุ์บัคคาเนียค่ะ วันนี้มา บุกถึงที่เลยนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำค่ะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์บัคคาเนียนะคะค่ะ มาที่อำเภอเวียงป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่แม่ขจานนะคะ ลูกโตๆสวยๆค่ะ อร่อยมากนะคะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์บัคคาเนียนะคะ บัคคาเนียค่ะ ค่ะใกล้ๆหน่อยค่ะ วันนี้มาทำวิดีโอนะคะ ถึงที่เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆค่ะ ใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ สวยๆนะคะ ลูกสวยๆ สดจากต้นนะคะ อยู่บนดอยนะคะ แม่อำเภอแม่เวียงป่าเป้านะคะ จังจังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ที่แม่ขจานนะคะ ตอนนี้สดจากต้นเลยค่ะ วันนี้เรามา มาบุกถึงสวนอะโวคาโดเลยนะคะค่ะ เชิญค่ะ เชิญข้างบนเลยนะคะทุกท่านค่ะ ตอนนี้เรากำลัง มาถ่ายนะคะ ต้นอะโวคาโดนะคะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์บัคคาเนียนะคะ ตรงนี้ทั้งทั้งสวนเนี่ยมีกี่ไร่คะทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ประมาณ
ประมาณกี่ไร่คะ
สิบกว่าไร่ก็เบิ้น
คุณเบิร์ต สามสิบกว่าไร่เลยนะคะ ต้นอะโวคาโดสามสิบกว่าไร่ คุณเบิร์ตนะคะ เป็นเจ้าของสวนนะคะ ชื่อคุณเบิร์ตนะคะสามสิบกว่าไร่ที่อำเภอเวียงป่าเป้านะคะดอยแม่ขจานอันนี้เราขึ้นมาที่ดอยนะคะ ค่ะ อันนี้แต่ละต้นอันนี้ก็เป็นต้นอันนี้ก็ลูกมันหมดแล้วนะคะ คุณเบิร์ตก็มีเก็บส่งลูกค้าทุกวันเลยค่ะ สด สดจากต้นเลยนะคะ สดจากต้นเลยค่ะ มีลูกที่สุกไหมคะ ขอโชว์สักลูกนึงค่ะ นี่สดจากต้นเลยนะคะ สวยๆ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ อันนี้ยังไม่แก่ซูมใกล้ๆหน่อยค่ะ อันนี้ลูกยังไม่แก่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่แก่นะคะ ของเรานี่ส่งสดจากต้นแบบนี้เลยนะคะ สดจากต้นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกพันธุ์บัคคาเนียหมดเลยนะคะ พันธุ์บัคคาเนียนะคะ แล้วมีปลูก นี่ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรคะ
ดอกหญ้าครับ
ดอกหญ้า
ที่ทำไม้กวาดนะครับ
อ๋อที่ทำไม้กวาดนะคะ
ครับ
อันนี้คือต้นดอกหญ้าค่ะ ที่ทำไม้กวาดนะคะ ต้นดอกหญ้าเขาเรียกค่ะ ที่เขาทำไม้กวาด แล้วก็น้องเขามีปลูกกล้วยด้วยนะคะ ต้นกล้วยเขาเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่คนไทยเราชอบทานนะคะ ทุกชาติชอบทานนะคะ แล้วก็อันนี้ยังยังไม่มีลูกนะคะนี่ยังต้นเล็ก อันนี้